มาซอมมันเนอร์ ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา ไต่หอต่อจาก normal ชั้นร้อยชั้นที่แล้วนะครับ มาเริ่มกันเลย เริ่มจาก สิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อย เลยนะครับ อันนี้จะเป็น หอ hard นะครับ หรือระดับความยากนั่นเอง เมื่อกี้ระดับความ ยากปกตินะครับ นี่ระดับความยากยาก <laughs> งงไหมเนี่ย ชึบชึบ ชั้น hard เนี่ย น่าจะ auto ได้ไม่ถึงชั้นร้อยนะครับ damage ไม่หนักถึงกับทีเดียวตายแฮะ โอ้ แต่คาคิถึงอยู่นะ ให้ได้เดวิลมอนได้เถอะ จะเอาไปให้ผู้การลมกินอีกอันหนึ่ง อยากได้ คราวนี้อยากให้ติด skill หนึ่งนะครับ เพราะ skill สองโอเคแล้วแหละ ลบ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เต็มแล้ว ถ้าติด skill สองอีกทีมันจะ cooldown ไวขึ้นไง แต่ไม่เป็นไรหรอก cooldown ผมไม่ซีเรียส อยากได้ โอกาส ลดเกรดมากกว่า ป่วนกว่ากันเยอะ <laughs> นี่ขนาดเกาะแตกแกนซิ่งเต็มนะ ติดแต่แกนซิ่ง เกาะแตกไม่ติด สืบ ชั้นเท่าไหร่วะได้เดวิลมอน เจ็ดสิบหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดนะ สองหมื่นหนึ่ง <laughs> ยิ่ง อันนี้สองหมื่นหนึ่งนี่คือตีลูกกระจอกนะ ถ้าตีบอสจะแรงกว่านี้ <laughs> สืบสับ สืบสับ สิบเมตร โอ้โห เล่นกันมันมาก ไอ้อะไรนะ ไอดีเด็กกับชั้นที่สี่สิบแปดนะครับ แพนด้า อะไรนะ แพนด้าลมกับแมวมืด แมวมืดก็สะท้อนเตะมึนเตะมึนอย่างเงี้ย <laughs> สู้กันอย่างมันเลย แลกกันไปแลกกันมา แต่ไม่มี damage ทั้งคู่นะครับ <laughs> ดูซิครึ่งชั่วโมงเราจะได้ไปถึงชั้นไหน ผมว่าน่าจะประมาณสี่สิบเนาะ ดูซิจะเดาถูกไหม เผลอๆได้สามห้าเดี๋ยววะถ้าอย่างนี้นะ ดูจากเวลาแล้ว อ่ะ เอาสามห้าแล้วกัน ขอเปลี่ยน ขอเปลี่ยน <laughs> ขอเปลี่ยนตัวเลือก โชว์ โอ้ชั้นสิบเจ็ดก็ตายไม่ทั้งหมดแล้วเหรอเนี่ย โหดกว่าชั้น normal แบบเห็นได้ชัดเลยนะครับ ได้อยู่ชั้นสี่สิบเก้านะครับ ไอ ดี เด็ก ไอ ดี เด็ก อ่ะ ยังตายอยู่นี่หว่า นึกว่าไม่ตาย แปลว่า <coughs> โกเลมลมนี่มันถึกแน่เลย ว้าว เผลอลั่นครับ กดชั้นลิงลมไปแล้ว ไม่เป็นไร จะรอดไหมเนี่ย เออ ผมว่าไม่น่ารอด เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวผมจะบอกว่ารอดไหม ทีมอีฟิตมืดลีดนะครับ แล้วก็ ลาพิษ เคน แวมไฟ แล้วก็คาคินะครับ ดูซิจะรอดชั้นลิงลมแบบ auto ไหม ถ้าสมมุติไม่รอดเดี๋ยวผม ไป hard เลย ฟาร์ม hard เตรียมตัวรอกดที่ลิงเลย เฮ้ย กดที่ลิงไม่ได้สิ ต้องกดที่ไอตัวธาตุมืดก่อนนะครับ เพราะว่าตัวธาตุมืดมันสะท้อน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเราไปตีเพื่อนมันนะ แต่เราต้องคอยจิ้มหน่อยนะ ยากอยู่ โห เกาะไม่แตกเลยฮะ โอเค ไปหนึ่งแล้ว ต้องฆ่าไอตัวธาตุมืดให้หมดก่อนนะครับ แล้วค่อยสอยลิงนะครับ ชั้นที่ห้าสิบ โอเค ตายคู่แล้ว สอยลิงต่อเลย ก็เกือบตายนะ ลาพิษเกือบตาย อีฟิตมืดปรับใหม่โคตรโหดอะครับ เวลามันกระทืบบอสใช่ไหม เกรดลดนะ เจ๋งมากเลย ดีดี คือถ้ากระทืบมอนธรรมดามันจะมึนใช่ไหม แต่ถ้ามันกระทืบ มอนที่มันมึนไม่ได้ มันจะลดเกรดแทน เป็น skill ที่ เยี่ยมมากอะ แล้ว cooldown ไวด้วยนะ แป๊บเดียวกระทืบ แป๊บเดียวกระทืบ ลิงนี่แบบ ไม่ได้เกรดเลยอะ โอเคผ่านนะครับ เรายังไปต่อได้อยู่ ดูซิจะน็อก เฮ้ย ไม่ล็อก ไม่น็อกรอบดิ เพราะว่า ไอ ดี เหล็กไปห้าสิบแล้ว เราไม่น่าจะถึงห้าสิบอะ สี่สิบเอ็ด อีกยี่สิบนาทีนะครับ เนี่ย ความน่ากลัวของ ช้างลมเนี่ย ล้างแล้วเพิ่มเกรด สิบ เดี๋ยวถ้าผมลงหอฮาร์ดเสร็จนะ และถ้าผมขยันนะ บางทีผมอาจจะ ทำทีมไตหอ ไอ ดี เด็กให้ดูนะครับ ไอ ดี เด็กก็คือ ไอ ดี นั้นแหละ ที่ auto อยู่เนี่ย แต่ auto ได้ไม่ถึงร้อยหรอก rune ยังไม่แน่นพอนะครับ คือมีแต่ speed อะ speed ร้อยก็จริง แต่เลือดนี่แบบ น้อยมากครับ เก็บแต่ rune speed มาเลยครับ เกาะแตกตัวเดียวนะครับ แต่แกนซิ่งติดสามตัว แกนซิ่งน่าจะเจ็ดสิบห้า แต่เกาะแตกน่าจะห้าสิบนะ เท่ากับเราลงหอลอยใช้เวลาประมาณ ชั่วโมงครึ่งเนาะ ชั้น normal พรุ่งนี้ยังเหลือเวลาให้เราอีกสองชั่วโมงเนาะ ดูซิจะทันไหม หอลอยชั้น hard นะครับ อืม สำหรับตัว ซี ซี ธาตุน้ำนะครับ ผมคิดว่า ลาพิษเนี่ย เหมาะที่สุดแล้ว ที่จะเป็นตัว ซี ซี เหตุผล เหตุผล เหตุผลเพราะว่า skill หมู่ทุก skill นะครับ ไม่ว่าจะเป็น สาม สอง หนึ่ง หมู่หมดเลย แค่ยัด rune stun ให้มันปุ๊บ คือเป็นตัว ซี ซี เลยครับ แค่นั้นเลย ดุมาก ซี ซี ดุมาก แถมมีลดเกจ ดูดเกจด้วยนะครับ ไม่ธรรมดา แต่ว่า ไม่มีพวกหักดาบ สโลอะไรอย่างนี้นะครับ สถานการณ์กำลังแย่ โดนเอลเลนเจอร์น้ำ ยิงธนูแข่งกันหมด <laughs> เรียบร้อย เฟิร์สบัตแวมไฟ โอเค ผ่านอยู่ แวมไฟไปตัวแรกนะ ไอ ดี เด็กผม โอ้ ครั้งนี้สวยวะ กอแตกสามตัวเลย ไออะไรนะ ไอ ผู้กันลมนะ อีกสิบห้านาที เราจะไปชั้นสามสิบห้าได้ไหมเนี่ย ว้าว สวย กอแตกสองตัว ตึ๊บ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 เรียบร้อยหมื่นหนึ่งตัวนะครับ ลาพิษ เฮ้ย ไอตัวนักนักธนูมืดนี่มันลบบัฟด้วยเหรอวะ เฮ้ย skill เจ๋งดีอยู่นะเนี่ย skill แก้มึน เพิ่งรู้เพิ่งรู้ จะสามสิบแล้ว สามห้าไหมเนี่ย โอ้ยสิบห้านาที อาจจะทันก็ได้นะ อาจจะเลย หรือเปล่า พอเริ่มหนืดๆแล้วเหมือนกันนะ ตีไม่เข้านะครับ ดูอิดไฟ โอ้ย ลาพิษยังตีเข้า คาคิไม่ต้องพูดถึงนะครับ สับ สับอะไรนะ ลีน่าที่น่ากลัวแบบ ลีน่าที่แบบถึกๆเนี่ย เป็นผักเลยอะ โชว์ โอ้ย ตีสามพันนะ ชั้น normal ตีเจ็ดพัน ชั้น hard ตีสามพันหก แปลว่าถึกกว่ากันครึ่งหนึ่งเลยเนาะ หรือว่าผมตีตัวถึกวะ มาร์ฟมืดเนี่ย สวยเกาะแตกสอง ว้าว ชั้นบอสแล้วเหรอ บอสตัวนี้ พยายามอย่ามีอะไรสีแดงๆติดไว้บนหัวนะครับ ถ้ามีอะไรสีแดงๆติดไว้บนหัวรับรองทีเดียวหายนะครับ อื้อหือ หมดทั้งดงนะครับ สตันไปสอง อ่า ลาพิษทำ งูแสงสตันหนึ่งตัวนะครับ สวยเกาะแตก ปึ๊บ ฟันที่บอสเลย สืบสืบ เลือดเกือบครึ่ง หายเลยนะครับ สามเอ็ดแล้ว สามเอ็ดแล้ว เดี๋ยว หลังคลิปผมน่าจะเก็บ ไอ ดี เด็กไปเรื่อยๆนั่นแหละ เพราะว่า ไอ ดี เด็กเดี๋ยวจะไม่ทันแล้ว มันเหลือเวลากี่วันไม่รู้ดิหอรี ผมก็รอหอฟรีทุกเดือนแหละ อันนี้ผมเพิ่งกลับมาเล่นไง ก็เลยเพิ่งมาอัดคลิป เลิกไปเป็นปีอยู่ ไปเล่นแร็กนาร็อกนะ <laughs> แล้วก็เลิกเล่นแร็กนาร็อก แล้วก็มาเล่นซัมมอนเนอร์เหมือนเดิมนะครับ ใกล้แล้วใกล้สามห้าที่ผมคำนวณแล้ว จะเลยไหม ต้องดูต้องดูว่าใช้เวลาเคลียร์นานไหม เรามีตัวลดเกรดกี่ตัววะ เรามีตัวลดเกรดสามตัวนะครับ ลาพิษ ผู้กันลม แล้วก็ดูอิดไฟนะครับ ถือว่าแน่นแน่นอยู่ ทีมนี้แน่นอยู่ ผมไม่เคยเล่นทีมนี้เหมือนกันนะ ไม่รู้ว่า จะไปได้ถึงชั้นไหนนะครับฮาร์ด เมื่อก่อนผมเล่นทีมผู้กันลม เอ้ย ไม่ใช่ผู้กันลม ทีมล่มไฟ ล่มไฟ ผีน้ำ แล้วก็ผีมืดนะครับ ทีมนี้แหละ ที่ผมบอกว่าค่าชั้น ดี เค แป๊บเดียวครับ คือผู้กันไฟ เอ้ย ไม่ใช่ผู้กันไฟ ล่มไฟ สาดไปใช่ไหม แล้วก็ แล้วก็ แล้วก็อะไรนะ หัวน้ำลดเกต หัวน้ำลดเกตเสร็จ เอาผี น้ำใส่ skill สอง ผีมืดใส่ skill สอง แล้วก็ เอา โฮมูลมืด รี skill แล้วก็ ล่มไฟ stun นะครับ ถ้า stun ไม่ติดก็ย้ำด้วยหัวน้ำแข่งอีกที แล้วก็ ผีใส่พิษอีกทีนะครับ ล่วงหมด วน turn รอบสองอ่ะ ล่วงหมด แต่ตอนนี้มันมี มันมีผีไฟอะครับ ที่ ที่ทำให้พิษแรงขึ้นน่ะ ผมไม่รู้จะดีกว่าทีมนี้หรือเปล่านะ ยังไม่ลอง test เหมือนกัน ซึ่งเดือนนี้ผมก็ไม่ได้ใส่ rune ให้ ล่มไฟด้วย ถ้าล่มไฟ ผีมืด แล้วก็ ผีไฟนี่จะได้ไหม ต้องลองนะครับ <laughs> เมื่อกี้มี First Blood แล้วนะครับ ในหอ hard นั่นก็คือฟีนิกซ์นั่นเองนะครับ First Blood ตั้งแต่ชั้นที่สามสิบสามนะ อุ้ย เริ่มมีโต้กลับแล้ววะ น่าจะไม่ไหวแล้วมั้ง เลยวะเลยชั้นสามห้าวะ ผมคิดว่า ผมทายผิดนะครับ ตอนแรกนึกว่าจะถึงสามห้าแบบผิวเฉียด แบบ เกือบจะหมดเวลาแล้วเรากดปุ๊บ กดไปปุ๊บก็หมดเวลาเลยอะไรประมาณนี้ชั้นสามห้า นี่เพิ่ง อุ้ย ตัวนั้นไม่สตันว่ะ อันตรายนั่นน่ะ เวรกรรมแล้ว มีแน่ หนึ่งศพอะ หนึ่งศพแน่นอน มีหนึ่งศพแล้วชัวร์ๆ เอ้า มันไม่ใช้อันติว่ะ มันไม่ใช้ skill สามนะครับ ถ้า skill สามนี่บอกเลยว่าล่วง หนึ่ง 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 <laughs> เรียบร้อย หนึ่งศพนะครับ ลาพิษนั่นเอง ศพที่สองของหอฮาร์ดสังเวยไปนะครับ แต่ยังเอา damage อัดได้อยู่นะเนี่ย ฟินิกซ์บอก ผัดผัดกันไป เราเป็นธาตุน้ำ สายแท้งอยู่แล้ว <laughs> อืม ไอ เกาะผีสิงน้ำอ่ะ ที่มันจะไม่ยอมติดสตันอ่ะ เอ้ย มันไม่ยอมติดสตันหรือไม่ติดเกาะแตกวะ ไม่ติดเกาะแตกนี่หว่า ถ้าไม่ติดเกาะแตกอีฟิตก็กระทืบเกตไม่ลด กำลังจะบอกเลยว่า <laughs> มันไม่ติดสตัน นั่นมันลิสน้ำนี่นะ ผมจำผิดลิสน้ำมันจะไม่ติดสตันนะครับ ดูซิจะไปได้ถึงชั้นไหน ผมว่าไม่ถึงสี่สิบแน่เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่ เราต้อง แถไปเรื่อยนะครับ <laughs> เฮ้ย ถึงโพไซดอนน้ำแล้ววะ แล้วไฟซะสามตัวเลย จะรอดไหมเนี่ย <laughs> ไอดีเด็กผม อุ้ยอุ้ยยังไม่ถึงบอส ตื่นเต้น ตื่นเต้น จะจะคลิกที่บอสเลยนะ ได้อยู่ ถ้าเลือดลดประมาณนี้ก็เหมือนชั้นที่ เก้าสิบบวกนะครับ อ้าว เรา มี skill ตัวนี้ไม่ติดฮะ จะรอดไหมดูสิ เฮ้ย อ๋อ แวมไฟมันไม่ขี้ไง นอน น่าจะนอนชั้นที่หกสิบเนี่ยแหละ ผมว่าถ้าผมเล่นเองอาจจะได้อยู่นะ ผมเล่นเองดีกว่า ผมเล่นเองดีกว่า เดี๋ยวเงียบแป๊บหนึ่งนะครับผม ใบ หักดาบ โอเค ผ่านนะครับ ต้องเล่นเองนิดหน่อยนะครับ มีลาพิษตายไปตัวหนึ่งเมื่อกี้ ทีมเด็กนะครับจะมีอีฟิตมืดเป็นลีดนะครับ ลาพิษ แวมไฟ เคนไฟ แล้วก็ โอนิมุชะ ธาตุไฟนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนจากเคนเป็น พาลาดินแสง น่าจะได้อยู่นะ มีฮิวด้วย แล้วก็โปรโวกด้วย น่าจะแข็งแกร่งอยู่ ขี้เกียจฟิว <laughs> อย่าบอกนะ จะถึงชั้นที่ สี่สิบอ่ะ ไม่น่าเปลี่ยนเลยเรา เปลี่ยนจาก สี่สิบ เป็น สามสิบห้า ผิดเลยเห็นไหม โอ้ ไม่ธรรมดาชั้นนี้ ดีเค เจ้าจง ไปก่อนเลยแล้วกัน ที่ไม่ระเบิดก็เพราะว่า ผู้การลมเรารี skill ของ ไอตัวนั้นมืดอะ <laughs> อินโฟเนอร์ อินโฟเนอร์มืด อินโฟเนอร์นี่มันคือธาตุไฟใช่ไหม <laughs> แต่ผมเอามาพูดเป็นธาตุธาตุมืดใช่ไหม อินโฟเนอร์มืด มีรีไม่ติดหนึ่งตัวนะครับ เลยระเบิดตัวสุดท้าย อ๋อ มีตีฉลับได้ด้วย โอนิมุชะนะครับ อ่า ถึงชั้นที่มีไอเนี่ย แฟนทอมมืดไง โอนิมุชะมันตีแล้วแบบติดอมตะพอดี ก็เลยรู้ ตอนแรกผมนึกว่ามันไม่ติดฉลับนะ เนาะ อืมแล้วลูกจะตีตัวที่เป็นอมตะทำไมล่ะลูก <laughs> ประโคม skill ใส่แฟนทอมมืดที่แบบมีอมตะหมดเลยนะครับ โอเค ยังทันสี่สิบอยู่ โอเค สี่สิบ เป๊ะเลย แม่ เปลี่ยนจากสี่สิบเป็นสามสิบห้าผิดเลย สี่สิบนี่เป๊ะเลยเนี่ย เพราะว่าหนึ่งนาทีเราน่าจะจบไม่ทัน อ้าว ไม่ทันแล้วเห็นไหม สามทุ่มแล้ว น่าจะได้แค่สี่สิบนั่นแหละ สืบ บอสเลยลูก เราไม่ตีตัวธรรมดา แต่ถ้าตัวธรรมดาตีเราเราก็ตายอยู่นะ ไอ้เมียมืดเนี่ย โอ้ย เขาจัดทีมมาดีเว้ย จัดทีมมาซับเมียมืดโดยเฉพาะเลย เฮ้ย ตัว ตัว damage หลักตายแล้ว รอดไหมเนี่ย อย่างลุ้น มันดูดทีเดียวหายหมดเลยเหรอวะ โคตรแรงอ่ะ อ้อย ผ่านนะผ่านนะ เคหมดแล้วนะครับ เราก็มาถึงแค่ ชั้นสี่สิบนะครับผม ก็โอเค เอาไว้วันพรุ่งนี้ประมาณ บ่ายสองนะครับ ถ้าผมลงเสร็จผมจะลงคลิปหอฮาตั้งแต่สี่สิบขึ้นไปใหม่นะครับ ตั้งแต่ชั้นสี่สิบเอ็ดขึ้นไป โอเค วันนี้ก็บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ อุ้ย ผมต้องปิดนี่นี่หว่า